วันที่ผมรู้ว่าน้องสาวผมเสียชีวิต ผมร้องไห้ให้เขาสองครั้งนะ ครั้งแรกผมร้องไห้เสียใจที่เราจากกันโดยที่เราไม่ได้เอ่ยคำลาเลย เราจากกันโดยที่ทั้งๆที่เรายังรักกันอยู่อย่างสุดหัวใจเลยนะครับ และครั้งที่สองผมร้องไห้ในวันที่ไปส่งเขาวันสุดท้ายนะ ผมร้องไห้แม้มันจะเต็มไปด้วยความเสียใจก็ตาม แต่มันยังหลงเหลือความยินดีมาสักนิดหนึ่งในหัวใจอยู่ ผมร้องไห้ในครั้งนี้ด้วยความที่รู้สึกว่าอย่างน้อยๆเราก็ยังรักกันจนวินาทีสุดท้ายมันมาเยือนเลย เท่ากับว่าผมไม่มีอะไรติดค้างบนโลกใบนี้ในส่วนของความรักตั้งแต่ที่ผมได้เจอกับเขาครับ ผมขอมอบเพลงนี้ให้การเดินทางไกลของน้องของผมที่เขาไม่มีวันหวนกลับมาหาผมและครอบครัวของผมอีกนะฮะ ขอมอบเพลงนี้ให้ทุกๆความเหนื่อยล้าภายในหัวใจของผม ขอมอบให้ทุกๆการเดินทางไกลของผมที่ยังมีแก่น้องของผม ขอมอบให้ความคิดถึงที่มันไม่เคยเลือนหายไปเลยครับ ขอมอบให้คนคนหนึ่งที่แม้ตัวเขาจะจากไกลแล้ว แต่ความรักที่มีให้เขาไม่เคยเลือนหายเลย รัตติกาลชื่อจริงของน้องสาวผมครับ และเพลงนี้ผมร้องล่าสุดก็ตอนที่วันเผาเขาเลยเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็ไม่เคยร้องมันอีกสักครั้งเลย เพราะทุกครั้งที่ผมร้องผมรู้สึกว่าในหัวใจของผมไม่พร้อมที่จะเล่าความรู้สึกนี้ออกไปนะ ทุกครั้งที่ผมได้พูดความรู้สึกนี้ออกไปมันเต็มไปด้วยความคิดถึงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดอยู่ในหัวใจเสมอครับ ยินดีที่ได้พบกัน ยินดีที่ได้รัง ยินดีที่วันนี้แม้เราต้องจากกันไปแต่รักก็ยังอยู่กับเราถึงแม้ต่อจากนี้ไปไม่มีเธอเดินด้วยกัน แต่ฉันยังสุขใจที่ในหนึ่งครั้งเธอได้เดินทางเคียงข้างกันมาแสนไกลเธอรู้ไหม ที่ฉันเสียน้ำตาให้การจากลาของเราวันนี้ ก็เพราะยินดีที่แม้ตัวเราจะจากไกล แต่รักของเรา มันก็ยังคงไม่เปลี่ยน จนวินาทีสุดท้ายมาเยือน ความรักยิ่งเป็นเหมือนแสงดวงเดือนในคืนเหงา ยินดีที่ได้พบ กัน ยินดีที่ได้รัง ยินดีที่วันนี้แม้เธอต้องจากกันไปแต่รักก็ยัง อยู่กับเราถึงแม้ต่อจากนี้ ไปไม่มีเราเดินด้วยกัน แต่ฉันยังสุขใจ ที่ในหนึ่งครั้งเธอได้เดินทางเคียงข้างฉันมาแสนไกลตั้งแต่ที่ได้พบ กันตั้งแต่ที่ได้รัง หัวใจพี่นั้นไม่มีติดค้างสิ่งไหนทุกอย่างล้วนแล้วงดงามเมื่อจบลง จะจากกันแบบไหนสำคัญ ไปกว่าการที่ได้มีเรื่องราวที่ดี วันคืนที่ดีตอนที่ยังมีวันและเวลาหนึ่งร่วมกัน ตั้งแต่ที่ได้พบ กันตั้งแต่ที่ได้รัง หัวใจพี่นั้นไม่มีติดค้างสิ่งไหนทุกอย่างล้วนแล้วงดงามเมื่อจบลงตั้งแต่ที่ได้พบ กันยินดีที่ได้รักกัน ขอให้น้ำตาเป็นเครื่องยืนยันว่าฉันตื่นตันที่ได้รักจนวันสุดท้าย จะจากกันแบบไหน สำคัญ ไปกว่าการที่ได้มีมีเรื่องราวที่ดี วันคืนที่ดีตอนที่ยังมีวันและเวลาหนึ่งร่วมกันไม่จากกันวันนี้ สองเราก็จากกันพรุ่งนี้ แค่เราจะมี เรื่องราวที่ดีวันคืนที่ดีกันได้เท่าไรนึกถึง บางคน เคยบอกกับผมเอาไว้นะเป็นคำปลอบใจที่ผมยัง จำมาจนถึงทุกวันนี้นะเขาบอกว่ามันไม่ได้สำคัญเลยว่าเราจะจากกันกับคนที่เรารักวันไหน มันสำคัญที่ว่าวันที่เราจากกันเราได้ทิ้งอะไรไว้ให้คนที่เรารักได้คิดถึงเรานะครับ อย่างที่ผมได้บอกนะครับหลายๆการเดินทางในตอนนี้ผมเดินทางเพื่อผู้เป็นที่รักของผมคนนี้นะ ส่วนหนึ่งก็เพราะการที่เขาเคยปรารถนาอยากเห็นผม และน้องๆทีม Phumin ยังเดินทางกันอยู่ในเส้นทางแห่งความฝันนี้นะ นี่คือสิ่งที่เขาทิ้งเอาไว้ให้ผมได้คิดถึงเขาเสมอและหลายๆเพลงเวลาที่ผมร้องผมยังคิดถึงเขาอยู่เสมอนะ ขอมอบเพลงนี้ให้น้องสาวผู้เป็นที่รักของผมครับ และที่ฉันเสีย ใจ ตั้งแต่ที่ได้พบ หัวใจของฉันไม่มีติดค้างสิ่งไหนทุกอย่างล้วนแล้วงดงามเมื่อจบลง ยินดีที่ได้พบ กันยินดีที่ได้รักกันขอให้น้ำตาเป็นเครื่องยืนยันว่าฉันตื่นตันที่ได้รักจนวันสุดท้าย จะจากกันแบบไหนสำคัญ ไปกว่าการที่ได้มีมีเรื่องราวที่ดี วันคืนที่ดีตอนที่ยังมีวันและเวลาหนึ่งร่วมกันไม่จากกันวันนี้ สองเรา ก็จากกันพรุ่งนี้ แค่เราจะมีเรื่องราวที่ดี วันที่ยังมีกันได้เท่าไรนึกถึงและฉันจะขอ เก็บรักของเธอไว้นั้นข้างบนขอบฟ้าข้างเคียงดวงจันทร์และฉันจะมองเธอทุกๆยาม ฉันเสียใจ แต่ฉันยังมีหัวใจ ฉันยังร้องไห้ ฉันยังสุขใจปลาปนกันไปไม่ถึงกับเศร้าหรือสุขเกินที่ฉันเสียใจ คือที่ตัวเธอต้องไป แต่ที่สุขใจคืออย่างน้อยๆความรักของเราที่มีให้กันไม่เลือนหายตั้งแต่ที่ได้พบ กันตั้งแต่ที่ได้รัก หัวใจของฉันไม่มีติดค้างสิ่งไหนทุกอย่างล้วนแล้วงดงามเมื่อจบลงและฉันจะขอ เก็บรักของเธอไว้นั้นข้างบนขอบฟ้าข้างเคียงดวงจันทร์และฉันจะมองเธอทุกๆยามหนึ่ง และพี่จะขอ เก็บรักของเธอไว้นั้นข้างบนขอบฟ้าข้างข้างดวงจันทร์และฉันจะมองเธอทุกๆยามรัตติกาล ขอบพระคุณครับขอบคุณสำหรับพื้นที่แห่งความคิดถึงครับ ยินดีให้พบกันนะครับและเราจะกลับมาพบกันใหม่เมื่อที่เราคิดถึงกันมากพอขอเสียงปรบมือดังๆส่งท้ายผิงไฟอีกสักครั้งนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตนะฮะ มีพี่ๆแฟนเพลงของเรานะครับ พี่เปเล่นะครับพี่เปเล่อยู่ตรงไหนเมื่อกี้เหมือนเห็นเลยยกมือขึ้นหน่อยนะอ๋อพี่เปเล่กับพี่เจ้าอยู่ด้านหน้านะครับพี่เปเล่กับพี่เจ้าได้ทำ โปสการ์ดมาให้ทุกท่านนะครับโปสการ์ดจริงๆผมก็ ผมก็ ผมก็ชอบมากเลยนะโปสการ์ดอันนี้ผมนึกไม่ถึงเลยว่าจะมีคนทำให้เรานะครับมันเหมือนจะเป็นเป็นสิ่งบอกว่าเราได้มาพบกันและส่งท้ายกันในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้โปสการ์ดนี้จะแจกกับคนทุกคนนะครับขอบคุณพี่เจ้าและพี่เปเล่ครับ แล้วก็มีรูปของพวกเราทั้งวงนะครับแล้วก็มีน้องเวฟลาเชนด้วยนะครับเขียนว่าขอบคุณที่ร่วมเดินทางมากับพวกเรา Phumin ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับขอบพระคุณครับ